ปีนี้เธอก็ไม่มา สายน้ำนานถามหา รอคอยเธออยู่ทุกวัน รอเธอมาหลายปี เพราะใจดวงนี้มั่นคง หากสายน้ำนานแห้งลง หัวใจฉันคงโรยรา จะรอเธออยู่
ครับกราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องนะครับที่กำลังติดตามรับชมทางช่อง YouTube บ่าวโรจน์ธรรมชาติ กับรายการเกษตรกับเสียงเพลงนะครับนำเรื่องราวภาคการเกษตรแล้วก็เรื่องราวของศิลปินเสียงเพลงมาฝากพี่ฝากน้องทุกๆท่านนะครับสำหรับวันนี้บ่าวโรจน์นำเรื่องราวของศิลปินล้านนาที่หลายท่านอาจจะยังไม่รู้จักดีพอนะครับศิลปินท่านนั้นคือศิลปินใต้ดินที่ชื่อว่า หมอกเมืองหนาวนะครับเรื่องราวเขาน่าติดตามมากทีเดียวนะครับอย่างที่บ่าวโรจน์เคยเกริ่นไว้เมื่อหลายสัปดาห์ที่แล้วนะครับว่าศิลปินท่านนี้นั้นเป็นศิลปินที่ได้ขึ้นชื่อว่าสู้ชีวิตมากมายทีเดียวนะครับบ่าวโรจน์ได้รู้จักกับเขานั้นก็เพราะว่าเคย สัมผัสกันที่กรุงเทพนะครับเมื่อประมาณ20 ปีที่แล้วนะครับ แล้วก็ ร้านเพลงประชาชนของพี่ออสจักริดศิลปชัยนะครับตอนนั้นเปิด ให้ ความสนุกสำราญกับบรรดาคอเพื่อชีวิตนะครับอยู่ระยะหนึ่งนะครับก็น้องหมอกก็ตอนนั้นน้องหมอกทำ เทปนะครับใต้ดินนะครับไปขายไป จำหน่ายแล้วก็ไปแจกกับเพื่อนๆที่รู้จักกันในคอเพื่อชีวิตก็เลยได้รู้จักมีโอกาสได้รู้จักกับน้องหมอกตอนนั้นมาเรื่อยๆอีกมุมหนึ่งของน้องหมอกก็คือ เป็นพ่อค้านะครับขายหมูปิ้งนะครับหมูปิ้งของหมอกเมืองหนาวนี่ถือว่า อร่อยทีเดียวนะครับทำเองขายเองหน้าโรงงานแถวๆถ้าจำไม่ผิดน่าจะแถวบางนาใช่ไหมครับน้องหมอกครับตอนนั้นบ่าวโรจน์ก็ได้ทราบข่าวน้องหมอกเป็นคนขยันมากนะครับ ไม่มีรถส่วนตัวแต่ว่าเวลาไปขายเทป ไปขายซีดีตอนนั้นยังไม่มีซีดีเนาะ ก็จะนั่งรถเมล์นะครับบางทีบ่าวโรจน์ก็ นึกสงสารนะตอนนั้นนะก็แต่ก็ไม่รู้ จะทำยังไงเพราะว่าตัวเอง ก็แย่อยู่พอสมควรแต่ว่าดีใจนะครับกับวิถีชีวิตของเราได้รู้จักกับศิลปินที่ได้ชื่อว่าคุณภาพอีกท่านหนึ่งที่สู้ชีวิตมาโดยไม่ยอมแพ้นะครับอาจจะมีจังหวะบางจังหวะที่ล้มลุกคลุกคลานบางจังหวะที่ กำลังจะดีขึ้นนะครับ และก็ต้องต่อสู้อีกเรื่อยมานะครับ อันนี้ก็เป็นกำลังใจนะครับ วันนี้ก็มีโอกาสนำผลงานเพลงนะครับที่น้องหมอกนะครับถ้าจะเล่าเรื่องราวชีวิตของน้องหมอกต้องใช้เวลาอีกนานนะครับมีโอกาสบ่าวโรจน์อยากจะนั่งคุยกับน้องหมอกแล้วก็สัมภาษณ์คุยแล้วก็มาถ่ายทอดเก็บบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆให้ได้ทีเดียวนะครับช่วงนี้ก็สถานการณ์โควิดยังไม่มีทีท่าว่าจะลดลงโอกาสที่จะเจอกันนั้นคงยากหน่อยนะครับเพราะว่าอยู่คนละจังหวัดอยู่คนละ ภาคนะครับผมแต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับนำผลงานมาฝาก แล้วก็มา ทำความรู้จักกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ยังไม่รู้จักหมอกเมืองหนาวก็อยากจะให้รู้จักมากยิ่งขึ้นถึงแม้ศิลปินท่านนี้อาจจะไม่โด่งดังเปรี้ยงปร้างนะครับแต่ว่าถ้าท่านได้รู้จักและสัมผัส รับรองว่าท่านต้องชื่นชอบในความน่ารักและก็ความเป็นกันเองและก็ความเป็นคนสู้ชีวิตของน้องหมอกอย่างแน่นอนช่วงนี้วันนี้บ่าวโรจน์จะนำผลงานไม่ว่าจะเป็นการแสดงสดหรือการเล่นโฟล์กเพราะๆใสๆนะครับมาฝากเพื่อนๆพี่ๆก่อนนะครับ ถึงแม้ว่าการแสดงเวทีใหญ่อาจจะไม่มีแต่ว่าก็จะนำเรื่องราวดีๆเสียงเพลงเพราะๆมาฝากเรื่อยๆนะครับผมให้รู้จักกับหมอกเมืองหนาวเรื่อยๆมากยิ่งขึ้นดีกว่านะครับ ก่อนที่จะไปรับชมการแสดงและก็การเล่นโฟล์กเพราะๆของหมอกเมืองหนาวนะครับฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามบ่าวโรจน์ธรรมชาติ Official ด้วยนะครับผมเราไปฟังเพลง เพราะๆของหมอกเมืองหนาวกันเลยดีกว่าครับเชิญครับ
ปลูกกุหลาบบนดอย กับสาวน้อยที่สดใส รุ่งอรุณกับชีวิตใหม่ ที่แสนไกล ปลายฟ้าคลาม ดอกกุหลาบหลากสีต่างสันตะวันสีทองแสนงาม กุหลาบดอยระบือรือนาม ไม่เคย สีแดงให้เธอแซมผม สีชมพูฉันก็ให้ สีเหลืองเธอชอบไหม สีขาวไปปักแจกัน กลิ่นกุหลาบกระจายลมลอยกุหลาบดอยแย้มบานทุกวัน กุหลาบมีไว้เป็นรางวัลจากใจฉัน ให้ เธอ สีแดงให้เธอแซมผม สีชมพูฉันก็ให้ สีเหลืองเธอชอบไหม สีขาวไปปักแจกัน กลิ่นกุหลาบกระจายลมลอยกุหลาบดอยแย้มบานทุกวัน กุหลาบมีไว้เป็นรางวัลจากใจฉัน ให้เธอ กุหลาบมีไว้เป็นรางวัลจากใจฉัน ให้เธอ ดอกบัวทองนั้นบานอยู่บน ยอดดอย ดอกเอื้องสามปอยบอกเคยเบ่งบาน บนลานปืนดิน ไม้ใหญ่ไพรสูงนกยุงมาอยู่กิน เสียงซึงสะลอ จอยซอเสียงพิณ คู่กับแดนดิน ของเวียงเจียงใหม่ สาวเจ้าควรภูมิใจ๋ บ่ลืมว่าเฮาลูกแม่ระมิงค์ คนงามๆ ต้องงามคู่ความเด่นดี ต้องฮักศักดิ์ศรีของกุลสตรี แม่ย่าแม่ญิง เยือกเย็นสดใส เหมือนน้ำแม่ปิง มั่นคงจริงใจ ฮักใครฮักจริง สาวเอ๋ยสาวเวียงพิงค์ สาวเครือฟ้าเคยสมสาร อีกแม่สาวบัวบาน นั่นคือนิทานสอนใจ คนงามๆ ต้องงามคู่ความเด่นดี ต้องฮักศักดิ์ศรีของกุลสตรี แม่ย่าแม่ญิง เยือกเย็นสดใส เหมือนน้ำแม่ปิง มั่นคงจริงใจ ฮักใครฮักจริง สาวเอ๋ยสาวเวียงพิงค์ สาวเครือฟ้าเคยสมสาร อีกแม่สาวบัวบาน นั่นคือนิทานสอนใจ